การที่มีเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรสร้างบารมีรวมกันเนี่ยไปอยู่ใกล้ๆและแนะนำในสิ่งที่เป็นประโยชน์เนี่ย ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนี่สำคัญมากๆเพราะตอนนั้นเธอทุรนทุรายมากๆแล้วกระสับกระส่ายจะไม่ไหวแล้ว เพื่อนพูด กรอกไปที่ใบหู ให้อยู่ในบุญให้นึกถึงบุญ ให้นึกถึงหลวงปู่คุณยายครูไม่ใหญ่เรื่องราวอะไรต่างๆเหล่านั้นให้นึกถึงและก็ให้ภาวนาสัมมาอรหังกรอกหูไปเรื่อยๆเลยตรงนี้แหละสำคัญ ที่หลวงพ่ออยากให้ลูกทุกคนตั้งใจฟังสักนิดหนึ่งเผื่อว่าถึงเวลาของตัวแล้วจะได้ทำได้ถูกกำลังกระสับกระส่ายเพื่อนกรอกหูไปเรื่อยๆ พอถึงนี้เธอนิ่งแล้วก็ลมหายใจก็ค่อยๆละเอียดค่อยๆสงบและลมหายใจผู้ใกล้ชิด ก็ได้ถ่ายทอดให้ฟังว่าสม่ำเสมอ นี่อาการภายนอกนะแล้วก็ค่อยๆหลับไปอย่างสงบแต่ข้างในหลวงพ่ออยากให้สนใจข้างในเจ้าตัวเนี่ยเขาจำได้ที่หลวงพ่อบอกว่าให้แข็งใจให้แข็งใจเพราะตอนนั้นมันทุกขเวทนามันแรงกล้า แข็งใจเพราะต้องต่อสู้กับทุกขเวทนาในตอนช่วงนั้นมันกระสับกระส่ายมากปวดมากอะไรมากหายใจก็ไม่ค่อยออกอึดอัดอึดอัดภายในเธอก็แข็งใจแล้วก็ภาวนาสัมมาอรหังเพราะตอนช่วงนั้นไอ้ดวงตายมันมามันขยายมาแล้วมันลอยกันมาแล้วมันขยายทำให้หัวต่อกายมนุษย์หยาบละเอียดมันกำลังจะหลุดจากกันแหละมันขึ้นมาแล้วมาที่ฐานที่7ที่เธอก็นิ่ง สัมมาอรหังไปเรื่อยๆอาจารย์ก็สงบพอสงบอาการกระสับกระส่ายก็หยุดพอหยุดตอนนี้แหละภาพแห่งบุญที่เธอได้กระทำเอาไว้เป็นแสงสว่างฉายให้เห็นเลยอย่างรวดเร็วแต่รู้เรื่องในช่วงนั้นเพราะจิตมันนิ่งแล้วและใกล้จะเป็นวาระสุดท้ายที่จะถอดกายแล้วมันไม่ไปไหนแล้วดังนั้นนิ่งภาพบุญฉายทุกๆบุญเลยอย่างรวดเร็วเลยรู้เรื่องทุกเรื่องบุญทุกบุญตรงนี้สำคัญมากๆเลย คราวนี้ก็เริ่มสดใสพอสุดภาพของทุกบุญก็เป็นดวงสว่างดวงบุญมาตอนนี้ทุกขเวทนากายหยาบก็ดับเธอเหมือนหลับไปในกลางดวงบุญเหมือนหลับในสมาธิแต่นั่นหลับอยู่ในกลางดวงบุญพอหลุดจากทุกขเวทนามันก็เป็นสุขเวทนาแต่ว่าหลับเนี่ยฟังขั้นตอนนะแข็งใจสัมมาอรหังใจนิ่ง ภาพของบุญ ฉายให้เห็นทุกเรื่องอย่าง รวดเร็วแต่ รู้เรื่อง แล้วก็แปรเปลี่ยนเป็นดวงบุญคือใจมันนิ่งสงบมันปลื้มแล้วตอนนั้นนิ่งอยู่ในกลางดวงบุญเหมือนหลับไปแล้วตื่นอีกทีหนึ่ง ในท่านอน อยู่กลางราชรถ